หากใครสนใจ ID FIFA 4 แล้วก็ ROV มีทั้ง ID เงินล้วน ID ดองการ์ด รับเติมเงิน M เข้ารหัส ได้ที่เพจเฮียตู่กดที่ลิงก์ใต้คลิป เอาเลยครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเฮียตู่กับการสรุปหนังอีกเช่นเคยสำหรับในคลิปนี้ฮะก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับต้นกำเนิดของดาวเตะเลือดร้อนที่ไม่กลัวใครหน้าไหน แถมยังมีฝีปากกล้า ไม่แพ้กับฝีเท้าด้วย จนมีฉายาว่าพระเจ้าเลยทีเดียว ก่อนที่จะเข้าไปดูปุ่มไลค์ปุ่มติดตามของทุกคนมีค่า อย่าลืมกดให้เฮียด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเรา ก็สามารถไปอุดหนุนรหัสเกม FIFA 4 มีทั้งรหัสเงินล้วน ทีมพร้อมเล่น และบริการเติมเงิน M เข้ารหัสได้ที่เพจเฮียตู่กดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เปิดเรื่องมาในย่านโรเซนการ์ดซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของผู้อพยพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสวีเดน ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องแหล่งมั่วสุมแล้วก็อาชญากรรม แน่นอนว่า Zlatan เกิดที่เมืองแห่งนี้เพราะพ่อของเขาเป็นชาวบอสเนียที่ลี้ภัยสงครามมา ส่วนแม่ก็เป็นชาวโครเอเชีย ที่อพยพมาเริ่มชีวิตใหม่ที่สวีเดน Zlatan เป็นเด็กที่หลงใหลในกีฬาฟุตบอล แต่ทว่าเขาเป็นเด็กที่ตัวเล็กกว่าวัยเดียวกันมาก ก็เลยโดนแบ่งแยกอยู่เป็นประจำ เมื่อเล่นฟุตบอลบริเวณแถวบ้าน เขาเองก็มักจะหาตำแหน่งลงเล่นไม่ค่อยได้ เล่นได้อย่างมากก็ตำแหน่งโกลทำให้เขาต้องปรับตัวในการทำตัวให้เกรี้ยวกราดกับพวกที่ไม่ยอมรับในตัวเขา และความเกรี้ยวกราดเหล่านี้มันก็ได้กลายเป็นพลังสำคัญของ Zlatan เมื่อลงสนาม จนมีวันหนึ่ง Zlatan ขึ้นไปเก็บบอลบนต้นไม้ แล้วก็ดันโชว์เดาะบอลแล้วก็พลาดจนร่วงลงมากระแทกพื้น ทุกคนในสนามเองก็ถึงกับตกใจ แต่อย่างดีที่ Zlatan ไม่เป็นไรมาก มีเพียงแค่แผลเล็กน้อยบนใบหน้า พอกลับมาถึงบ้าน เมื่อแม่เห็นก็ไม่มีคำปลอบใจอะไร มันมีแต่เพียงคำต่อว่า Zlatan ด้วยความหงุดหงิด ถ้าเจ็บขึ้นมา เขาเองก็ต้องจัดการดูแลตัวเอง ด้วยความที่พ่อแม่เนี่ยต้องทำงานหนัก เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้ความอบอุ่นครอบครัวมากนัก Zlatan ก็เลยมีกีฬาฟุตบอลเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวอีกอย่าง จนเหมือนกับเป็นเพื่อนอีกคน เขาเองก็ทั้งชอบสะสมการ์ดนักเตะ นั่งดูนั่งใฝ่ฝันว่าสักวัน จะได้มีโอกาสเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ด้วยความที่อยู่ในย่านคนอพยพ ก็จึงมักมีเรื่องขโมยของอยู่เป็นประจำ ตัว Zlatan เองก็เลยซึมซับพฤติกรรมนี้อยู่เรื่อยๆ โดยหลังเลิกเรียนบางวันเขากับเพื่อนก็มักจะแอบมาขโมยจักรยาน แล้วก็ขี่เข้ามาฉกของในร้านค้าแถวบ้าน โดยการใส่เสื้อตัวหนาๆเพื่อจะได้ซ่อนของให้ได้เยอะๆ เอาของที่อยากได้ทั้งอุปกรณ์แล้วก็การ์ดนักฟุตบอลที่เขาชอบ แล้วก็เอาออกมานั่งเปิดเล่นกับเพื่อน เพื่อเอาไปสะสมเก็บไว้ตามประสาเด็กทั่วไป ถึงพ่อจะเป็นคนที่เงียบๆขรึมๆแสดงความรักไม่ค่อยเก่งนัก แต่เขาก็รู้ว่าลูกอยากได้อะไร นั่นก็คือรองเท้าสตั๊ดคู่แรกของ Zlatan พอได้รับมาเขาเองก็มีความสุขมาก นั่นจึงนับเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยจะไม่มีวันลืมเลย เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี Zlatan ก็ติดทีมเยาวชนเล็กๆในเมือง เมื่อกลับจากการฝึกซ้อม เขาก็ต้องพบกับตำรวจที่วนเวียนอยู่ใกล้กับที่พักของเขาเป็นประจำ เพราะเพื่อนบ้านหลายคนเนี่ยถูกจับข้อหาขโมยจนชิน เมื่อถึงเวลาซ้อมเตะบอล Zlatan ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครนัก เขามักจะมีความคิดเป็นของตัวเอง และแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่แม่ของเขาเนี่ยถูกจับข้อหารับของโจร ศาลก็ได้ตัดสินว่าให้ลูกๆต้องอยู่ในการดูแลของพ่อเพียงผู้เดียว ซลาตันก็ยังทำตัวไม่ถูกนัก แต่ยังไงเขาก็ไม่หลุดโฟกัสไปจากกีฬาฟุตบอล ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเขาเพียงไม่กี่อย่าง เมื่อแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เขาจึงต้องเดินหน้าทำตามฝันต่อไป จากนั้นก็มาคัดตัวกับทีมที่ใหญ่กว่าอย่างบอลข่าน ซลาตันมุ่งมั่นแน่วแน่กับชัยชนะอยู่เสมอ แล้วก็ยิงประตูได้อย่างไม่ยากเย็น ด้วยพรสวรรค์ที่มีอยู่ จนติดทีมในที่สุด ในห้องเรียนเอง ซลาตันก็ได้เจอเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าโทนี่ โทนี่เองก็มีพรสวรรค์ไม่ต่างกับเขา แต่นิสัยของโทนี่เนี่ยเป็นคนที่สุขุมเลือดเย็น ซึ่งต่างกับซลาตันที่มีอารมณ์เดือดพุ่งพล่านอยู่ในตัว แถมยังย้ายมาเล่นกับทีมบอลข่าน ทีมเดียวกันกับเขาอีก แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ต่างซ้อมด้วยกันทุกครั้ง จนทั้งคู่เนี่ยสนิทกัน หลังจากนั้นพ่อของซลาตันเนี่ยก็ดูเปลี่ยนไป เขาดูซึมๆ วันๆก็เอาแต่เมา แล้วก็ไม่ได้สนใจลูกมากนัก เมื่อเวลากลับบ้านมาทีไร เขาเองก็ทั้งหิวโหย และเหนื่อยจากการฝึก แต่พอเปิดตู้เย็นในบ้านออกมา มันกลับไม่มีอะไรกินเลย นอกจากเหล้าเบียร์ของพ่อ มันจึงทำให้เขาเนี่ยเกลียดสิ่งนี้มาก แต่นั่นมันก็ทำให้ซลาตันรู้จักการพึ่งพาตัวเอง ส่วนในห้องเรียนเนี่ยเขาเองก็มีปัญหาต่อเนื่อง ด้วยความไม่ยอมใครทั้งนั้น และไม่สนด้วยว่าใครจะมองเขายังไง แม้กระทั่งครูเนี่ยยังเอาไม่อยู่ จนบางคนถึงกับพูดว่าอนาคตเด็กคนนี้เนี่ยคงเป็นได้แค่พวกแก๊งอันธพาลในเมือง และแล้วก็ถึงจุดแตกหัก ซลาตันได้ใช้ความรุนแรงกับครูประจำห้อง จนเขาเนี่ยต้องถูกย้ายออกจากโรงเรียน จากนั้นก็ถึงการแข่งของทีมบอลข่าน เกมนี้ซลาตันเนี่ยติดเลี้ยงเดี่ยวจนพลาดทำให้ทีมเสียประตู หลังจากนั้นเขาเองก็เล่นได้ไม่ดีนัก แทบทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนใจไม่นิ่งพอ เขาก็เลยถูกเปลี่ยนตัวออกมา แต่กลับกันเพื่อนในห้องอย่างโทนี่เนี่ยก็เล่นด้วยความนิ่ง บวกกับทักษะเฉพาะตัว จนโดดเด่นที่สุดในสนาม ก็เลยทำให้ทีมที่ใหญ่กว่าอย่างเมาโมสนใจดึงตัวโทนี่ไป เขาเองก็เลยดูผิดหวังกับตัวเอง ที่ยังทำได้ไม่ดีพอ จนพลาดโอกาสนี้ไป แล้วถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป ก็คงไม่ก้าวไปไหนแน่ เขาก็เลยหันมาฝึกซ้อมมากขึ้นกว่าเดิม ว่างเมื่อไหร่ก็ซ้อมทันที แล้วก็ปรับให้ตัวเองเนี่ยมีใจที่นิ่งพอ หลายวันต่อมาก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามา แล้วก็พูดกับซลาตันว่าอีก 10 นาทีเนี่ยมีแข่ง แน่นอนว่าซลาตันเนี่ยอยากแสดงฝีเท้า แต่พ่อของเขาเองเนี่ยก็ดันดื่มหนักจนแฮงก์แล้วก็ไปส่งซลาตันไม่ได้ ก็เลยต้องวิ่งไปยังสนามด้วยตัวเอง เพราะเขาจะไม่พลาดโอกาสนี้อย่างเด็ดขาด เมื่อไปถึงสนามแล้วซลาตันก็อยากลงเล่นใจจะขาด แต่โค้ชเนี่ยก็ยังไม่ใช้งานตัวเขา เพราะว่าทีมกำลังเล่นได้ดีอยู่ แต่ผ่านมาอีกสักพักเนี่ยทีมก็เกิดเสียประตูขึ้นมา โค้ชเลยตัดสินใจ ส่งตัวซลาตันลงมาแก้เกม มาถึงซลาตันเนี่ยก็ล็อกหลบและก็ซัดประตูตีเสมอขึ้นมาได้ เกมนี้เขาจึงเล่นด้วยความมั่นใจ กล้าสู้กล้าชน แถมยังมีการสับหลอกคู่แข่ง จนยิงประตูได้แบบสบายๆ กลายเป็นคีย์แมนคนสำคัญ เรียกได้ว่ายิงคนเดียวไป 8 ประตู ยังกับเล่นเป่ากบเลย โค้ชฝั่งตรงข้ามที่ทรงอย่างกับเอริกเทนฮากก็ถึงกับปวดหัว เมื่อเจอเด็กฝีเท้านรกเข้าไป จากนั้นไม่กี่วันต่อมาทางทีมมาโม่เนี่ยก็ติดต่อมาหาที่บ้านของสลาตันว่าสนใจจะดึงตัวเขาเข้าทีมนั่นจึงนับเป็นโอกาสในการเติบโตอีกก้าวของสลาตันเลยก็ว่าได้และแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปีสลาตันจากเด็กร่างแห้งตอนนี้ก็กลายเป็นหนุ่มฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่ในตอนนี้เขาเองก็คลั่งไคล้ในตัวโรนัลโดR9 ห้องของสลาตันจึงเต็มไปด้วยรูปไอดอลของเขาอีกทั้งยังคอยนั่งดูวิดีโอการเล่นของR9อยู่เสมอเพื่อใช้เป็นต้นแบบในการเล่นของเขาระหว่างการฝึกซ้อมทางโค้ชทีมชุดใหญ่ของมาโมเองก็คอยมาสังเกตดาวรุ่งในทีมอยู่เป็นประจำทางสลาตันก็เลยโชว์ความเป็นผู้นำในเกมอีกทั้งยังจบสกอร์แบบลากเองยิงเองไปหลายรอบทางโค้ชก็เข้ามาชมว่าวันนี้เนี่ยทำได้ดีต่อจากนี้ไปมันก็ใกล้ถึงเวลาแล้วสำหรับการแข่งชิงถ้วยแชมเปี้ยนชิพในรุ่นต่ำกว่า 19 ปีทางโค้ชเองก็อยากให้ทุกคนเล่นเพื่อทีมแบบนี้ต่อไปแต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือจักรยานของโค้ชเนี่ยมันหายไปอีกแล้วใครทำก็สารภาพมาแต่ทุกคนในทีมเนี่ยกลับเงียบกันหมดและเมื่อถึงเวลากลับบ้านพี่แกก็ยังคงเอาจักรยานกลับไปอีกเช่นเคยแบบว่าไม่ได้สนใจว่าจะเป็นของใครพอมาถึงช่วงกลางดึกพี่แกเองเนี่ยก็ยังมารวมตัวกับกลุ่มวัยรุ่นแถวบ้านแล้วออกไปก่อกวนในเมืองเป็นประจำหลังจากนั้นเขาเองเนี่ยก็ได้เจอสาวคนหนึ่งที่เคยเจอในโรงเรียนเดียวกันเขาเองก็รู้สึกชอบก็เลยเข้าไปทำความรู้จักแล้วก็อยากจะนัดเจอเธออีกครั้งที่สวนสาธารณะทางเธอเองก็ตอบตกลงไปพอมาถึงวันนัดสลาตันเองก็ใจจดใจจ่อเพื่อรอเธอแต่สาวเนี่ยกลับไม่มามันก็ทำเอาพี่แกเนี่ยต้องเดินกลับบ้านแบบหงอยๆแบบว่าระดับพระเจ้าเนี่ยยังมีว่าวเลยพอมาวันซ้อมรุ่งขึ้นสลาตันก็ไม่สบอารมณ์นักจากเหตุการณ์เมื่อคืนแถมโจฮานเพื่อนในทีมเนี่ยก็ตามเกาะแกะตลอดแถมยังมาเล่นแรงใส่อีกจนสลาตันเนี่ยถึงกับเจ็บข้อเท้ามันก็ได้ทำเอาพี่แกเนี่ยถึงกับฟิวส์ขาดคุมตัวเองไม่อยู่แล้วก็โขกเพื่อนซะเต็มเหนียวจนร่วงเป็นมะม่วงทำเอาคนงงทั้งสนามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เดินแบบเหวี่ยงๆออกจากสนามทันทีหลังจากที่สลาตันเนี่ยใจเย็นลงแล้วเขาก็เริ่มมีสติว่าตัวเองเนี่ยทำบ้าอะไรลงไปเขาก็เลยส่งข้อความไปถามโทนี่เพื่อนในทีมอีกคนจนรู้ว่าโยฮานเนี่ยยังอยู่ในโรงพยาบาลด้วยความรู้สึกผิดพี่แกก็เลยดิ่งตรงมาหาโจฮานแล้วก็พบว่าเพื่อนเนี่ยถึงกับจมูกแตกเลยซึ่งพอเจอหน้ากันเขาก็ขอโทษขอโพยทางโจฮานก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาเองก็เข้าใจว่ามันเป็นอารมณ์ในเกม ในวันต่อมาเนี่ยสลาตันก็ถูกเรียกตัวเข้าพบโค้ชเองก็ทราบแล้วว่าสลาตันเนี่ยเข้าไปขอโทษแล้วถึงแม้ว่าสลาตันจะมีทั้งพรสวรรค์กับโอกาสแต่พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่มีใครยอมรับได้โค้ชก็เลยเตือนว่าอย่าให้มีแบบนี้อีกถ้าไม่อยากหมดอนาคตพอมาถึงเรื่องการฝึกซ้อมวินัยของเขาเองก็เริ่มจะหย่อนยานลงแบบว่าจะเน้นพรสวรรค์เป็นหลักก็เลยแอบลักไก่ในการซ้อมวิ่งกับเพื่อนอีกคนซึ่งพอพี่แกกลับบ้านมาก็พบว่าตู้เย็นในบ้านเนี่ยยังว่างเปล่าเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากเหล้าเขาเองที่อดทนอดกลั้นมานานก็ระเบิดอารมณ์ใส่ทันทีเลยทะเลาะกับพ่ออย่างหนักจนต้องออกจากบ้านไป และแล้วก็ใกล้ถึงเวลานัดชิงถ้วย โค้ชเองก็ย้ำว่ามันเป็นนัดที่จะพิสูจน์ว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีค่าขนาดไหน และมันจะต้องชนะเท่านั้น เขาจะไม่ฟังข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น พอประกาศรายชื่อออกมา เกมนี้ซลาตันเนี่ยเริ่มต้นด้วยตำแหน่งตัวสำรอง พอได้ยินแบบนี้เนี่ยก็ทำเอาพี่แกเนี่ยถึงกับไม่พอใจ แล้วก็เริ่มปะทะฝีปากกับโค้ชแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมโค้ชเองก็ให้เหตุผลว่าเขาจะเลือก 11 ตัวจริงที่ซ้อมได้ดีที่สุด แต่ตัวซลาตันเนี่ยยังมีความพยายามไม่เท่าคนอื่นเลย ถึงซลาตันจะพูดยังไง โค้ชเองก็ไม่เปลี่ยนใจ แล้วยังบอกให้เขาเนี่ยกลับไปดูตัวเองก่อน ว่าตัวเองเนี่ยสมควรเป็นตัวจริงไหม อย่าคิดว่าที่ซลาตันทำเนี่ยเขามองไม่เห็น เพราะการกระทำที่ผ่านมามันบ่งบอกทุกอย่างได้ดี พอก่อนถึงวันแข่งพวกแก๊งวัยรุ่นเนี่ยก็ชวนซลาตันไปป่วนเมืองอีกรอบ แต่คราวนี้เขาก็ห้ามใจไม่ไป เพราะยังหวังว่าพรุ่งนี้เขาจะได้รับโอกาสลงสนามอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะมีน้อยก็ตาม และแล้วก็ถึงวันแข่งทางซลาตันก็ถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองยาวเลย นั่นจึงเป็นบทเรียนอีกอย่างของซลาตันที่ทำตัวแบบนี้ พอเข็ดหลาบเขาก็เริ่มปรับตัวใหม่ จนผลงานเนี่ยเป็นที่จับตามอง โค้ชก็เลยเรียกซลาตันมาเข้าพบ แล้วก็บอกว่าซลาตันเนี่ยไม่ควรอยู่ทีมสำรองอีกต่อไป เพราะเขาจะดันซลาตันเนี่ยขึ้นชุดใหญ่ และแล้วซลาตันก็ได้พามาโมขึ้นลีกสูงสุดของประเทศได้สำเร็จ จนตัวเขาเริ่มเป็นที่จับตามองในยุโรป ขนาดอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยยังต้องการตัวเลย แต่ซลาตันก็ไม่ไป แต่กลับตัดสินใจย้ายไปทีมอาแจกด้วยค่าตัวมหาศาล พร้อมใส่เสื้อเบอร์ 9 ที่ฟานบาเทนเคยใส่ จนคาดว่าซลาตันเนี่ยจะกลายเป็น new ฟานบาเทน เมื่อเวลาผ่านไป หลังจากพี่แกอยู่ทีมอาแจกมาสักพัก ก็กลับมีฟอร์มไม่ดีนัก เหมือนยังปรับตัวไม่ค่อยเข้ากับคนในทีม แถมตอนซ้อมกับทีมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเป็นที่พอใจของโค้ชอย่างโรนัลด์คูมันนัก เพราะพี่แกเนี่ยดูไม่ค่อยทำตามคำสั่ง แถมยังดูทุ่มเทไม่มากพออีก จนคูมันเนี่ยถึงกับพูดใส่ว่าถ้านายไม่เคารพโค้ชก็ควรเคารพเพื่อนในทีมบ้าง ที่ต้องมาเสียเวลากับนายอยู่ ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่วิเศษอยู่ ตำแหน่งที่เหมาะสมกับซลาตันเนี่ยก็คือนอกสนาม แถมปิดท้ายด้วยว่าจะกลับบ้านเลยก็ได้นะ แน่นอนว่าพูดมาสักขนาดนี้ พี่แกก็เลยเดินออกจากสนามทันที ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ยังซ้อมกันต่อไป พอซิ่งรถปอร์เช่กลับมายังบ้าน แล้วเปิดทีวีดูก็พบว่าตัวเองเนี่ยถูกสื่อโจมตีอย่างหนัก เรื่องที่เขาเนี่ยดูเหมือนไม่มีใจอยากเล่น แล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยก็กลับบ้านไปซะ ประมาณว่าเสื้อเบอร์ 9เนี่ยไม่คู่ควรกับซลาตันเลย พี่แกก็เลยไม่ happy กับทีมนัก อะไรมันก็แย่ไปหมด รวมถึงผู้จัดการส่วนตัวด้วย ตอนนี้พี่แกเลยต้องมองหาผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่ ที่จะทำให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุด ก็เลยตัดสินใจนัดพบกับมิโน่ ไลโอล่า เอเย่นชาวอิตาลีที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างดีลกับทีมใหญ่ที่ร้านซูชิ ทางเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าไลโอล่าเนี่ยเป็นคนยังไง เขาก็เลยแต่งตัวแบบจัดเต็ม ทั้งเสื้อกุชชี่ นาฬิกาทองคำกับรถปอร์เช่สุดหรู เพื่อให้ไลโอล่าเนี่ยประทับใจ แต่พอซลาตันมาถึงเนี่ยไลโอล่ากลับแต่งตัวแค่เสื้อเชิ้ตธรรมดา กางเกงยีนขาดๆจนผิดคาดไปเยอะเลย จากนั้นทางไลโอล่าเนี่ยก็หยิบกระดาษ 4 แผ่นขึ้นมา ใบแรกเป็นคริสเตียนวิเอลี่จากอินเตอร์ ลงเล่นไป 27 เกม ยิงไป 24 ประตู คนต่อมาเฟลิโป อินซากิจากเอซีมิลาน 25 นัด 20 ประตู ดาวิดเทเซเก้จากยูเวนตุส 24 เกม 20 ประตู คนสุดท้าย Zlatan อิบราฮิโมวิช 25 นัด 5 ประตู สถิติแบบนี้ คิดว่าคนแบบนายเนี่ยจะขายได้ไหม Zlatan เลยตอบกลับไปว่า ถ้าเขายิงได้สัก 20 ประตูเนี่ยแม่ก็คงขาย Zlatan ได้ไลโอลาก็เลยพูดกลับไปว่า Zlatan ตอนนี้เนี่ยดูติดหรู ทั้งรถทั้งเสื้อผ้าทุกอย่างเป็นแบรนด์เนม ตอนนี้มันจะไปมีค่าอะไร ตกลงว่า Zlatan เนี่ยอยากเป็นนักบอลที่ดีที่สุด หรือเป็นแค่พวกนักบอลดาดๆคนหนึ่งที่สนแต่เรื่องเงินเพื่อมาซื้อของไร้สาระ ซึ่ง Zlatan จะไม่ได้อะไรเลย พอได้ยินคำพูดของไลโอล่าพี่แกเองก็ถูกชะตาทันที เพราะเขาเองก็ชอบคนตรงไปตรงมา ทาง Zlatan เนี่ยก็พร้อมร่วมงานทันที แต่ทางไลโอล่าก็มีเงื่อนไขก็คือ Zlatan เนี่ยจะต้องขายรถกับนาฬิกาทองคำไร้สาระทิ้งไป และฝึกให้มากกว่าเดิม 3 เท่า เพราะผลงานนายตอนนี้เนี่ยโคตรห่วยเลย นั่นจึงนับเป็นจุดเปลี่ยนของ Zlatan เขายอมทำตามที่ไลโอล่าบอก จากที่ขับปอร์เช่ก็มาขับรถเฟียสคันจิ๋วแทน แล้วก็ซ้อมแบบเอาเป็นเอาตาย เรียกได้ว่าใส่จนหมด ทาง Zlatan ก็รู้สึกดีกับตัวเอง พอเริ่มรู้ตัวแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยติดขี้เกียจจนซ้อมไม่มากพอ แถมยังเสียเวลาไปกับการเล่นเกมอีก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนนิสัยกันง่าย ๆ แต่ก็ยังดีที่มีไลโอล่าเนี่ยคอยตามติด Zlatan อยู่เสมอ จนเขาเนี่ยไม่ได้ทำนิสัยเดิมอีก แล้วก็อยู่มาเกมหนึ่งที่โรนัลด์คูมันถอดตัว Zlatan ออกตอนกลางเกม มันก็ทำเอาพี่แกเนี่ยถึงกับเดือดจัด คูมันเองก็หันมามอง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ยิ่งไม่เคลียร์เนี่ย Zlatan ยิ่งโมโหหนักกว่าเดิมอีก ก็เลยโทรด่าคูมันให้ไลโอล่าฟัง ว่าโค้ชคนนี้เนี่ยงี่เง่าขนาดไหน แต่ไลโอล่ากลับบอกว่าคูมันต้องถอดนายออกอยู่แล้ว เพราะเกมนี้นายโคตรห่วย พอได้ยินคำพูดนี้ Zlatan ก็เลยโมโหไลโอล่าไปอีกคน แล้วก็ตัดสายทิ้งไป พอเขามาถึงบ้านไลโอล่าก็เดินทางมาหา เมื่อทั้งสองมาเจอกันเนี่ย Zlatan ก็สบถด่าทั้งโค้ชทั้งไลโอล่าที่ทำให้เขาหงุดหงิด ในใจของ Zlatan ตอนนี้ก็คือ ไม่อยากอยู่อาแจ็กอีกต่อไป จากนั้นไลโอล่าจึงพูดขึ้นมาว่า งั้นนายจะมาตูรินไหม เขากำลังคุยกับยูเวนตุสอยู่ พอได้ยินประโยคนี้ ความเดือดของ Zlatan ก็หายไปในพริบตา เขาแทบไม่เชื่อหูตัวเองกับเรื่องนี้ จนต้องถามย้ำอยู่หลายรอบ ไลโอล่าจึงเป็นเหมือนผู้พิเศษของ Zlatan เลยก็ว่าได้ เขาเลยบอกไลโอล่าไปว่าทำให้มันเป็นบ้านใหม่ของ Zlatan ซะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยฟานบาเทนเคยเตือน Zlatan ไว้ว่าถ้าอยู่ฮอลแลนด์เนี่ยนายจะมีโอกาสยิงประตู 6-7 ครั้ง แต่ถ้าย้ายมาลีกอิตาลี โอกาสนายจะเหลือแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้น ดังนั้นมันจึงเป็นความท้าทายสุดหินที่เขาจะต้องเจอ หลังจากนั้นไลโอล่าเนี่ยก็พา Zlatan เข้าพบกับลูเซียโน ม็อกจี้ประธานสโมสรยูเวนตุสที่ใส่สูทอย่างหรูดูซิก้ามวนโต จนน่าเกรงขามเหมือนกับมาเฟีย ซึ่งต่างกับไลโอล่ามากที่แต่งตัวอย่างกับนักท่องเที่ยวเลย ทางม็อกจี้เองก็ไม่ชอบไลโอล่านัก เพราะว่าเป็นพวกเขี้ยวลากดิน พอเขาเห็น Zlatan เลยตอบกลับไปว่า เขาไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะเล่นคู่กับเทเซเก้ดาวยิงของยูเวนตุสได้ ไลโอล่าเลยพยายามโน้มน้าวม็อกจี้ต่อว่าคาเปโลผู้จัดการทีมยูเว่ต้องการตัวซลาตันมานานแล้ว แต่ม็อกจี้เองก็ยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่ายังไม่เห็นความสามารถชัดๆของซลาตันที่จะดึงดูดเขาได้ และแล้วก็เหลือเวลาอีก 2 สัปดาห์ก่อนปิดตลาดนักเตะ เป็นสถานการณ์ที่ซลาตันเนี่ยกำลังมีปัญหากับฟานเดอร์ฟาร์อย่างหนัก แฟนบอลของทีมอาแจ็กซ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้าข้างฟานเดอร์ฟาร์กัปตันทีม ในสายตาแฟนบอลซลาตันเนี่ยเป็นพวกหยิ่งผยอง ก็เลยโดนพุ่งไปว่าตั้งใจทำร้ายฟานเดอร์ฟาร์ที่เป็นลูกหม้อและเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของทีม และแล้วก็มาถึงศึกระหว่างอาแจ็กซ์ฟาดแข่งกับ NAC เบดามันเป็นเกมชี้ชะตาของซลาตัน เพราะคนของยูเวนตุสเนี่ยกำลังจับตาดูฝีเท้าเขาอยู่ ถ้าพลาดโอกาสนี้ไป เขาคงจะเป็นบ้ากับทีมนี้แน่ๆ เกมนี้ซลาตันได้ลงสนามตัวจริง แต่บรรยากาศในสนามเนี่ยมันเหมือนกับแฟนบอลอาแจ็กซ์กำลังถุยน้ำลายใส่หน้าเขาอยู่ เรียกได้ว่าทั้งสนามเนี่ยทั้งด่าทั้งตะโกนไล่ซลาตันทั้งที่เป็นนักเตะทีมตัวเอง พอเกมผ่านไปที่นาที 75 อาแจ็กก็นำเบด้าไปแล้ว 4-1 แต่แล้วซลาตันก็ได้จังหวะชนเก็บบอลไว้ได้ มาถึงก็ล็อกไปทางซ้าย หลอกยิงไปที ตัดเข้ากลางมา ลากหลบ 2 แนวรับ ล็อกอีกทีแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเป็นประตู ขึ้นนำไป 5-1 ซลาตันเองก็เหมือนได้ปลดปล่อย ลูกยิงนี้ก็ทำเอาสนามแทบแตก ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาว่ามันจะเป็นไปได้ อีกทั้งมันยังให้ความรู้สึกเหมือนกับมาราโดน่าลากเดี่ยว ยิงแสงกิจในบอลโลก แต่กล้องเนี่ยก็แพนไปที่ฟานเดอร์ฟาร์ที่ทำสีหน้าไร้อารมณ์อยู่ เขาทำเหมือนกับว่าลูกยิงของซลาตันเนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของเขา จากชื่อฟานเดอร์ฟาร์ก่อนเริ่มเกม ตอนนี้มันก็กลายเป็นชื่อซลาตันไปแล้ว จนลูกยิงลูกนี้เนี่ยได้รับการโหวตว่าเป็นลูกยิงแห่งปีด้วย สุดท้ายดีลของซลาตันกับยูเว่ก็สำเร็จลงในที่สุด ก็จบแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องซลาตัน หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ